ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันแล้วนะฮะ วันนี้เจอกันเช้าเลยนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู สิ่งมหัศจรรย์ของชาวดอนตาลนะฮะ เป็นมรดกโลกทางอีกอันหนึ่ง คือพิพิธภัณฑ์กองโหระทึกนะฮะ กองโบราณนะ อยู่ที่ดอนตาลเราเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ว่าเป็นยังไงครับ ครับนี่นะฮะ นี่คือกองโบราณนะฮะ พวกเราจะเห็นกันไม่ค่อยชัดนะฮะนี่ป้าย ครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเรานี่เดินดู นะฮะ กองนี้อายุประมาณสักพันปีนะฮะที่ก็ได้มา ตัวกองทั้งทั้งทั้งตัวกองเนี่ยเป็นทองนะฮะ เป็นทองพวกเรามาดูนะฮะ ที่เป็นสีนี้เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างอื่นนะคือทองเพราะความนานของมันนะเป็นเป็นทอง ทั้งใบเลยนะเนี่ยเขาใส่กรงไว้นะเขาล็อกกุญแจไว้ สมัยก่อนใหม่ๆเนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่เลยนะเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเอา กองนี้ไปไว้ที่ไหนอะไรยังไงก็เคยเอาไปไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะเอาคร่าวๆนะฮะ ก็ประมาณนั้นเสร็จแล้วเขาก็ ไปไปมาๆชาวบ้านก็บอกเออเอาไปไว้ที่วัดดีกว่าพอมาไว้ที่วัดเนี่ย ก็มี เข้ามาตรวจดูว่ามันเป็นยังไงลักษณะของกองอะไรเงี้ยนะก็มาดู ผลปรากฏว่ามีคนมาสำรวจแล้วมันเป็นทองนะทองทั้งหมดตัวกองเลย นะ ก็เป็นนี้นะ เนี่ยตอนนี้คนก็มาดูกันเขาก็อนุรักษ์กันไว้นะ <coughs> นี่นะเป็นทอง ข้างๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะ มันมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งข้างๆเนี่ยตรงขอบด้านบนเนี่ย ของกองใบนี้นะเขาเรียกกองทอง ของกองใบนี้ เรามาดูว่าจะเป็นลูกกบนะเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นเห็นกบไหมฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นกบ เนี่ย ข้างบนนี้ทองนะ เฉพาะตัวกบเนี่ยผมว่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นทองประมาณร้อยบาท เนี่ย เนี่ย <coughs> ให้พวกเราได้ดูกัน เนี่ยเนื้อทองเนื้อของกองจริงๆก็เป็นอย่างนี้ นะฮะ เนี่ยเขาใส่กรงไว้เนี่ยฮะกรงกรงเหล็กเนี่ยสองรอบนะนี่นี่รอบหนึ่ง แล้วก็มากรงข้างในนี่อีกรอบหนึ่ง เพราะกันการขโมยนะเพราะว่า สิ่งนี้เป็นกองโบราณเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้ว ทั้งหมดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่ใบนะฮะ แต่มาอยู่ที่บ้านเรานี่ใบหนึ่งผมน่าจะว่าน่าน่าว่าจะอยู่ที่สปป.ลาวใบหนึ่งนะ ทั้งหมดน่าจะมีอยู่สามใบหรือสองใบนี่ผมไม่แน่ใจ ตรงนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดูว่ามันเป็น กองที่มีลักษณะแบบนี้มีอยู่ใบเดียวสองใบนะที่จริงมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่เราไม่เจอเราไม่รู้เนี่ยใบนี้เราที่เราเจอ อีกใบหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่สปป.ลาวหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะอยู่ที่นู่นเพราะว่ามันมีหลายใบอยู่นะ แต่ใบนี้มาอยู่ที่บ้านเรานะ โอ้ช่างเขาสมัยก่อนสุดยอดมากนะฝีมือเนี่ยสังเกตนะ เอาทองทั้งนี่มาทำเป็นทองนะ เนี่ยทองนะฮะพวกเราไปดูแล้วมันมันไม่เหมือนทองที่จริงแล้ว มันตะไคร่น้ำมันเกาะอะไรเกาะมันอยู่ในแม่น้ำโขงนะมันฝังลึกอยู่ในแม่น้ำโขง เขามาเจอนะ เดี๋ยวผมจะพาพวกเราเดินดูรอบๆนะครับ เนี่ย ทางโน้นข้างบนนั่นก็เป็นกองนะ กองเหมือนกัน แต่กองปกติทั่วไปนี่แหละเนี่ย มะขามป้อมดกนะเนี่ย ดกเหมือนกัน ฮะฮะ เดี๋ยวเราวกมาดูทองกันดีกว่านะกองทองกันดีกว่านี่นะฮะ ให้พวกเราดู ใครที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอก็ผ่านแวะมาก็มาสักการะบูชานะฮะมาดู ว่าของโบราณที่เป็นทองอะไรต่างๆที่เขาทำนี่มีจริงนะฮะเนี่ย นะฮะ ให้พวกเราดูชัดๆเนี่ย เนื้อทองจริงๆครับพี่น้องเนี่ย ดูเอาเรามาสังเกตเขารักษาเขาดูแลนะเนี่ยเขาใช้กรงเหล็กล้อมเอาไว้แล้วก็ออก อย่างดีเลยนะเนี่ย ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันนี่ตรงนี้คือเขตสุดชายแดนสยามแล้วนะ ดอนตาลติดฝั่งโน้นนิดเดียวก็เป็นสปป.ลาวแล้ว ครับฝากติดตามด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ